เคยไปยื่นป้ายแดงมาบอพานนะครับใส่เงินดาวอยู่ประมาณ 4-5 หมื่น ได้ใส่เงินออกรถจากบาทนะผมถามเนี่ยที่
ยอด 99 บาท
อ่ะโอเคนะครับผมก็จัดไปให้อีกสวยๆอีกหนึ่งครั้งนะครับผมสำหรับมาด้า2นะครับไปลูกค้าก็ถือใจแห้งมานะอันเก่าก็ถือใจอันใหม่ก็ถือใจลูกค้าเคสนี้นะครับเคยไปยื่นป้ายแดงมาบอพานนะครับใส่เงินดาวอยู่ประมาณ 4-5 หมื่นค่ะบอกว่าผมบ่มีเงินดาวหรอกครับเซลล์นะครับเฮ็ดให้ผมฟรีดาวได้วะเดี๋ยวพามาสอบถามลูกค้านะครับสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับเดี๋ยวผมสอบถามในนิดนึงครับว่าไปออกใส่มาเนี่ยก็ว่า
หลายหมองเลยครับ
หลายหมองอยู่เป็นจังไหนเนี่ยมันผ่านบ่
โอ้ยอยากมัวฟานได้มาได้เซลนี่ละซอยเต็มที่เลยสุดยอด
ได้ใส่เงินออกรถจากบาทนะผมถามเนี่ยที่
99 บาทตับรถได้เลย
เป็นไดล่ะโอ้ฝากผู้ชมทางบ้านเนี่ยพ่อเพื่อแบบว่ามีไผอยากได้รถ
ผมแนะนำมาฮัมโฮมนี่นะครับเซลใจดีมากเลยครับแล้วดันลูกค้าสุดเคสเลยครับ
อัน เซลล์สว่างเลยครับเซลล์
เซลกอฟนะครับ
โอเคโอเคครับพ่อเดี๋ยวพ้นกันดีตกแล้วส่งมาให้พ่อก่อนนะครับ99
ดีมาก
บาทผู้ใดบอกว่ามันบ่มีดอกมันออกบ่ได้ดอกสุดท้ายก็ได้ใส่เงินดาวเก่าจบไปแล้วครับมื้อนี้ปล่อยไปให้แล้วใครสนใจอยากได้รถมือสองนะครับผมกับปีใหม่เทศกาลนี้นะครับหารถเก๋งผ่อนหรือว่าหารถกระบะผ่อนนะครับเข้ามาหาเซลล์กอบได้เลยอยู่เต็นท์อามงผ้าสาขาปลวกแดงเนาะนะครับขออนุญาตไปปล่อยรถกันเด้อสวัสดีครับ